ทุกท่านทุกประการครับขอบพระคุณครับ
ครับช่วงเวลานี้ครับท่านนายกรัฐมนตรียังอยู่กับเราด้านบนเวทีนะครับเพื่อทำกิมมิคพิธีเปิดอย่างเป็นทางการอีกสักครู่เดียวครับ
ค่ะและขอเรียนเชิญนะคะคณะผู้บริหารที่นั่งโซฟาแถวหน้าทุกท่านนะคะขึ้นบนเวทีเพื่อร่วมทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเรียนเชิญค่ะ
แน่นอนครับอีกสักครู่เดียวนะครับโครงการพัฒนาศักยภาพอสมสู่สาธารณสุขยุคพัฒนาอสมเชื่อมต่อเทคโนโลยีสู่ชุมชนปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะถูกเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการอีกอึดใจเดียวเท่านั้นครับผม
ใช่แล้วค่ะตอนนี้นะคะเราจะเข้าสู่ช่วงของกิมมิคพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ
ถูกต้องครับในส่วนกิมมิคพิธีเปิดของเรานะครับจะมีท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับวางมือบนแท่นพิธีเปิดโดยจะให้ทุกๆท่านในฮอลล์แห่งนี้นะครับช่วยกันนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับ
ค่ะ ข้างล่างพร้อมไหมคะพี่ๆอสมพร้อมไหมคะ โอ้โหเสียงดังฟังชัดเลยพร้อมข้างล่างพร้อมแล้วบนเวทีพร้อมหรือยังคะ
ถูกต้องเลยครับผม ผมคิดว่าด้านบนพร้อมแล้วนะครับข้างล่างเดี๋ยวผมขอเสียงอีกสักหนึ่งทีพี่น้องอสมพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาช่วยกันนับถอยหลังกันที่
สาม
สอง หนึ่ง นี่คือโครงการพัฒนาศักยภาพอสมสู่สาธารณสุขยุคพัฒนาอสมเชื่อมต่อเทคโนโลยีสู่ชุมชน อีกหนึ่งครั้งขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ